ตำแหน่งเจ้าที่ตำรวจชุมชนสัมพันธ์สน.ทุ่งคุผมเข้าประชาสัมพันธ์อยู่ มีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัว สวยน่ารักเขามาแจ้งความ
คุณผู้หญิงขึ้นมาแจ้งความคดีทำร้ายร่างกาย
คุณตำรวจคะคุณตำรวจดิฉันจะแจ้งความค่ะ
แจ้งเรื่องอะไรล่ะครับ
ข้อหาทำร้ายร่างกายค่ะ
แล้วทำร้ายแบบไหนล่ะ
โดนเคาะหัวค่ะ
แล้วใครก็หัวคุณล่ะครับ
หลวงพ่อคูณค่ะหลวงพ่อคูณค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยว้ายคุณพระคุณเจ้าอะไรกันนี่อะไรกัน
โอ้โหมานี่อีกแล้ว อีนี่มันบ้าครับคุณตำรวจอย่าไปฟังมันพูดนะครับโอ้โหเมียผมมันบ้าไป กลับบ้าน
จะแจ้งความ
แจ้งความอะไรหาเรื่องหาเราเรื่อยเลยเผลอไม่ได้เลยเนี่ยไปกลับบ้าน
เอาบ้าหรอกเหรออุ้ยกลับไปเลยกลับไปเลยอุ้ยคุณตำรวจขวัญเอ้ยขวัญมาตกใจหมดเลยเนาะเนาะ
ที่เพิ่งทะเลาะกับหลวงพ่อคูณมาพักหนึ่ง มีชายก็เดินตามมาพี่เมียผมมันบ้า
ขอขอบคุณจ่าสิบตำรวจปรีชาบุญปลิวเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนสัมพันธ์สน.ทุ่งครุเจ้าของเรื่องหลวงพ่อคูณ